สวัสดีค่ะคลิปนี้เพื่อนๆขอมานะคะส่งรูปมาให้ดูค่ะจะเป็นแบบประมาณนี้นะคะก็เป็นปกแบบปีกนกนะคะสี่ชั้นจะเป็นปกแบบใหญ่นิดนึงปกเขาจะขึ้นไปถึงแบบแขนเลยนะคะครึ่งแขนแตอนนี้ด้านหลังเขาจะเป็นแบบต่อต่อเอว แต่นี่ไม่แน่ใจเหมือนกับเหมือนเขาเป็นแบบต่อเอวแล้วก็มีสายแบบเข็มขัดนะคะเพราะว่าเขาบังซิปบังแบบซิปเนี่ยก็เพื่อนๆพือนจะเอาแบบต่อเอวแล้วก็เป็นเข็มขัดก็ได้นะคะหรือว่าจะต่อเป็นขอบนิ้วครึ่งก็ได้เป็นแขนยาวเป็นปกปีกนกใหญ่ๆนะคะก็จะทำอยู่ที่ไซส์เอลนะคะ ก็จะประมาณแบบต่อเป็นขอบสี่ชั้นนะปกสี่ชั้นก็ต่อเอวนะคะเป็นเข้ารูปตอนนี้ตรงด้านชายเสื้อเนี่ยชิ้นบนเนี่ยเขาจะแบบ กลางออกนะคะแต่ชิ้นล่างเนี่ยคือเขาจะหุบจะกลางแต่เฉพาะชิ้นบนชิ้นล่างก็คือหุบเท่ากับสะโพกนะคะก็จะเป็นแบบแขนยาวด้านหลังก็คือปกเขาจะโอบสี่ชั้นนะคะตอนนี้จะเขาเป็นซิปด้านหลังเนี่ยเขาเป็นซิปแบบใต้ปกนะคะคืออันนี้กว้างกว้างพอที่จะสวมหัวลงนะคะ คือหัวซิปเนี่ยเขาจะอยู่ตรงตรงนี้คือเป็นหัวซิปแล้วก็ซิปก็จะขึ้นไปใต้ปกปกเนี่ยไม่มีรอยต่อนะคะก็เป็นเข้ารูปก็จะทําอยู่ที่ไซส์ L นะคะตอนนี้ช่างจะก๊อปแบบก๊อปไซส์ไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะใช้เวลาทําแบบทําปกเนี่ยจะใช้เวลาเยอะ ก็ก็เป็นแม่แบบไ้เลยนะคะไซส์ Size L อยู่ที่ EP 102นะคะก็แบบปรับไหลเรียบร้อยแล้วนะคะก็ปิดเกตเลยค่ะอันนี้แบบเป็นแบบที่ปรับไหลแล้วนะคะก็ปิดเกตเลยค่ะปิดเกตไหลนะคะ เกดเกตคอแล้วก็ปิดวงแขนค่ะเป็นเข้ารูปนะคะคัดทรงได้แล้วเราก็ ก็จากเส้นเอวเนี่ยวัดลงหนึ่งเซนค่ะตรงข้างเนี่ยเส้นข้างเลยนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะอันนี้ถ้าแบบเพื่อนๆจะเอาแบบต่อเอวนะคะก็ใช้เส้นนี้ได้เลยแล้วก็เป็นสายคาดนะคะ แต่ว่าถ้าจะทําเป็นขอบก็วัดขึ้นมาเลยค่ะเพราะดูในแบบเขาแล้วแบบช่วงช่วงบนแบบเขาต่อแบบไม่ไม่ต่านะคะเขาต่อแบบก็วัดขึ้นมาเลยค่ะนิ้วครึ่งอันนี้ยาวหน้าสามสิบหกนะคะถ้ายาวหน้าสี่สิบแบบไซส์อ้วนเนี่ยก็วัดขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าแบบยาวหน้า3 4เนี่ยจากเส้นเอวเนี่ยที่เราวัดลง1เซนเนี่ยเราก็จะแบ่งครึ่งนะสามกบียด3ามกบียดแบบค่อมเส้นนี้มาเลยก็ได้นะคะคือการต่อเนี่ยเราดูแบบเอานะคะต่อต่อได้หลายแบบแต่น,นี้ตรงด้านหน้าเนี่ยเขาจะแหวกก็วัดเข้ามาประมาณ1นิ้วค่ะตอนนี้ด้านข้าง แนิ้วข้างหน้านี้เราเทน,นิดๆนะคะเอาสักเก้านิ้วก็ได้ค่ะอันนี้ชิ้นล่างนะคะคือเขาพอดีสะโพกแต่นี้เป็นชิ้นบนก็ห่างกันสักหนึ่งนิ้วตรงข้างเนี่ยเราดีดออกมาสักหนึ่งนิ้วนะคะ คือชิ้นบนเนี่ยเขาจะกลางแต่ชิ้นล่างเนี่ยคือเขาจะพอดีสะโพกอันนี้เราก็เสร็จในส่วนของเอวนะคะส่วนชิ้นหลังชิ้นหลังเราก็เอาจับวัดเลยค่ะ ก็อันนี้เส้นซิปเราจะวัดจากเส้นกลางหลังเข้ามาหนึ่งเซนนะคะคือเป็นเส้นซิปหัวซิปเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือขึ้นไปแล้วปกเขาจะปิดลงมาอันนี้เราก็ลงหนึ่งเซนเหมือนกันค่ะเหมือนกับด้านหน้าก็ปิดเก็ตนะคะเก็ตในส่วนด้านล่างเนี่ยคือเราปิดตายไปเลยนะคะ นนี้เราก็เปิดแยกเรียบๆเลยนะคะอันนี้ก็วัดต่อขอบขึ้นมานิ้วครึ่งถ้าไม่ต่อเป็นขอบก็คือเส้นเอวก็เส้นนี้ได้เลยนะคะแปดนิ้ว แปดนิ้วก็ชิ้นล่างเขาจะแค่สะโพกนะคะชิ้นบนแล้วก็วัดออกมา1นิ้วคะ่ะเป็นกลางนะคะ ในส่วนนี้ก็ปิดนะคะตรงนี้ก็ปิดแต่ข้างบนเนี่ยถ้าผ้าแบบปกจะเปืองผ้านะคะถ้าไม่พอผ้าไม่พอก็เย็บเป็นเก็ดก็ได้ค่ะหรือไม่เราก็จะคับแบบ ถ้าผ้าพอาก็คัดข้างไปเลยนะคะอันนี้ก็ตัดแยกค่ะอันนี้ก็ปิดตายนะคะชิ้นหน้าตรงชายนี้เราก็แยกเรียบไปเลยค่ะ ด้านหน้าก็คือทบผ้านะคะอันนี้ก็ปิดตายอันนี้ก็ปิดตายนะคะชายด้านหน้าเขาจะเทนิดนิดนะคะ ให้แบบมากกว่าด้านข้างสักหนึ่งนิ้วตอนนี้ส่วนของปก เป็นคัดทรงนะคะก็อ <_ JJonak> ันนี้ตัดแยกเลยค่ะเป็นคัดทรงตอนนี้เราจะทำปกจากจุดข้างคอวัดเข้ามาสามเซนค่ะ จากจุดนี้วัดขึ้นมา3นิ้วนะคะเราจะต่อปกนิดนึง ได้แล้วก็ตีจากจุดนี้มาสามเซนนะคะตีตรงๆขึ้นไปเลยค่ะจากจุดนี้มาสามนิ้วนะคะตีตรงขึ้นไปเลยค่ะตอนนี้เราจะหาคอหลังก็เราวัดออกมาสามเซนก็วัดออกมาเท่ากันค่ะสามเซน ลงสักหนึ่งนิ้วนะคะหนึ่งนิ้วก็วัดคอหลังไว้ค่ะสิบเอ็ดเซนครึ่งก็ในส่วนนี้เราก็วัดออกมาเลยค่ะสิบเอ็ดเซนครึ่งนะคะเท่ากับคอหลังได้แล้วก็ตีลงมาห้าเซนค่ะจากจุดนี้สิบเอ็ดเซนครึ่งเท่ากับคอหลังนะคะ จากจุดนี้มาห้าเซนค่ะตอนนี้เราวัดคอหลังใหม่นะคะจากจุดนี้มาวัดคอหลังใหม่ค่ะเพราะว่าเขาโค้งนะคะสิบเอ็ดเซนครึ่งก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะเราก็ตีเป็นฉากขึ้นไปเลยค่ะวางเป็นมุมฉากไปเลยนะคะเราจะทำปกใหญ่อยู่สัก 20เซน20เซนนะคะเพราะว่า4ชั้น20เซนตอนนี้ปกเขามาแบบครึ่งครึ่งแขนนะคะที่ให้ดูรูปเมื่อกี้เนี่ยเขาจะแบบแบบเกยมาอยู่ถึงแบบครึ่งแขนเดี๋ยวเราจะเอาแขนมา ็เป็นเสื้อแขนยาวนะคะเราก็ามาวางเราจะหาปกนะคะ <c oughs> แขนนี้เอามาวางแบบแค่หาปกนะคะหาแนวปกว่าเขาจะแบบ มาประมาณไหนก็คือจับมาชนกันชนกันเฉยๆนะคะก็จากจุดจุดปลายไหลนะคะปกจะลงมาสักเจ็ดนิ้วครึ่งจากจุดปลายไหลนะคะเจ็ดนิ้วครึ่ง ก็อันนี้จะเป็นอันนี้ก็เป็นเส้นกลางแขนเลยนะคะคือเอาอยู่ประมาณนี้เลยก็เราได้แล้วเราก็พับเลยค่ะพับเส้นเนี้พับเส้นนี้นะคะเนี่ยเราจะกิ้งเส้นนี้ออกมาค่ะหาปลายปลายปกนะคะอันนี้ก็ไปเลยนะคะไปอย่างนี้เลย เราจะหาแนวปลายปกก็กิ้งออกมาเลยค่ะก็ได้แล้วนะคะอยู่ตรงนี้อยู่มุมนี้เราก็โค้งเลยค่ะ ทำปกจากมุมนี้นะคะก็ใช้ไม้โค้งวางเลยค่ะเอาไปลายๆเนี่ยค่ะให้เขาตรงๆก็ได้แล้วก็โค้งปกมาเลยค่ะอันนี้คือปกด้านล่างนะคะชิ้นที่สี่ด้านที่ใหญ่ที่สุด ก็ตอนนี้เราจะหาอีกสามปกนะคะก็ในจุดนี้วัดมาสามเซนค่ะสามเซนสามเซนก็ได้สี่ปกแล้วนะคะข้างหลังข้างหลังเอาครึ่งนิ้วก็ได้ค่ะเพราะเดี๋ยวเวลาปกเขาตั้งนะตรงนี้เขาจะขึ้นไปอีกนะคะเอาครึ่งนิ้ว ก็ตรงนี้นะคะก็หนึ่งเซนพอค่ะปกเขาจะออกมาจากที่เดียวกันนะคะก็โค้งเลยค่ะก็ปกหลัง ตรงปลายปกนี้เขาจะเรียงที่เดียวกันเลยนะคะก็สี่ปกนะคะก็ได้แล้วเราก็กิ้งออกมาเลยค่ะ อันนี้ก็หนึ่งปกกระดาษ3มชั้นนะคะก็อันนี้ชั้นหนึ่งก็คือเป็นสี่ชั้นนะคะก็ก๊อปปกออกมาเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดเลยค่ะเดี๋ยวนะคะช่างช่างลืมเพราะว่าเรายังไม่ได้แยกเพราะว่าถ้าไปแบบนี้ปกเขาจะตั้งตั้งสูงเกินนะคะเพราะว่าในแบบนี้เขาจะนอนนิดๆเขาจะไม่สูงมาก ถ้าเราไม่แยกเลยเนี่ยปกเขาจะแบบตั้งขอบตรงนี้เขาจะใหญ่เกินนะคะเขาจะสูงเกินเดี๋ยวเราแยกก่อนค่ะก็จากเส้นไหลนี่นะคะตีตรงมาเลยค่ะจากคอนี่นะคะเราก็แบ่งเท่าๆกันตรงนี้เราก็แบ่งนะคะแบ่งเท่าๆกันนะคะ ตีมาเลยค่ะเราจะแยกก่อนนะคะแยกเพื่อให้ปกเขานอนหน่อยไม่ให้เขาตั้งมากนะคะอันนี้ปกใหญ่เราจะแยกซัก ช่องละหนึ่งเซนนะคะก็สามช่องก็เป็นสามเซนอันนี้ปกใหญ่นะคะเราแยกเยอะนิดนึงแยกช่องละหนึ่งเซนค่ะ แยกเสร็จแล้วเราค่อยไปกิ้งนะคะกิ้งใหม่คะ่ะ ก็เก่งเสร็จก็ตัดเลยค่ะ น,นี่เราก็ตัดเลยค่ะคอหลังอันนี้ก็ตัดตรงๆไปเลยค่ะตรงนี้ด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีตรงขึ้นมานิหนึ่งนะคะตรงนี้เราจะต้องใส่ลิ้นเพราะว่าเขาไม่มีรัง ไม่มีรังกระดุมนะคะคือปกเขาใหญ่เราก็ติดแปะนะใส่ลิ้นแล้วก็ติดแปะช่วยนิดนึงนี่ก็จะเป็นลิ้นนะคะลิ้นนี่ถ้าช่วงตัวยาวก็สามารถตรงเนี้ยสนิ้วหนิ้วก็ได้นะคะเพราะว่าปกอันนี้คือช่วงยาวหน้าเนี่ยสามที่ห ก็คือปกเขาจะลึกๆนะคะก็ประมาณนี้ตอนนี้เราดูปกชิ้นล่างตรงด้านปกเนี้ยเขาจะออกมาในที่เดียวกันหมดเลยนะคะเขาจะไล่ๆกันนิดๆนิดๆนะคะนี่ปกล่าง อันนี้ชั้นที่สาม ั้นที่3อันนี้ชั้นที่สอง อันนี้เขาจะห่างกันประมาณ3ามเซนอันนี้เขาจะเป็นแนวเดียวกันนะคะอันนี้ชั้นบน ก็ตอนนี้ปกบน ร้อยนะคะเดีย๋ยวจะขึ้นอันนี้ด้านหลังแต่เวลาอย่างเงี้ยเขาก็จะดันขึ้นไปตรงนี้ก็จะห่างกันอีกนิดนึงนะคะแต่ด้านหน้าเนี่ยคือเขาจะเท่ากันด้านหน้าตรงเนี้เนี่ยเขาจะไล่ไล่ไปเท่าเทกันนะคะเราก็ลองขึ้น นี่เขาจะตรงขึ้นมานะคะคือถ้าเพื่อนเพื่อไม่อยากได้ลึกก็ขึ้นมาได้อีกนะคะอันนี้ขึ้นมา3มนิ้วปกใหญ่เนี่ยถ้าอัดกาวปกเนี่ยก็อาจจะชิ้นที่โชวก็ได้ค่ะชิ้นที่หลบเนี่ยไม่ต้องก็ได้นะคะเพราะว่าสี่ชั้นเนี่ยหนา ส่วนสาบเนี่ยเราก็ตัดมาตั้งแต่ข้างหน้าถึงคอหลังเลยนะคะสาบคอเนี่ยข้างหลังก็มีสาบคอด้วยนะคะเพราะว่าเป็นคอแนวเนี้ยเป็นปกแนวเนี้ยด้านหน้าก็คือแค่เก็เนี่ยก็ขึ้นไปเลยค่ะแล้วก็วนไปแบบเป็นสาบคอหลังไปเลยนะคะตอนนี้ก็ เป็นปกแบบแนวผ้าไหมใหญ่ๆนะคะเราก็ใช้แต่งแ่ๆนิดนึงดูด้านหน้าเนี่ยเราก็จะออกมาพร้อมกันก็จะประมาณนี้ปกหน้าเขาก็จะออกแบบว่ามามาออกไปที่เดียวกันนะคะตอนนี้ เขาจะไม่มีกระดุมแล้วก็ใช้ลิ้นเนี่ยอยู่ข้างซ้ายนะคะลิ้นแล้วก็ติดแปะช่วยคขนิดนึงนะคะก็จะประมาณนี้ด้านหลังก็เรียบร้อยนะคะเพื่อนเพื่อนส่งรูปมาให้ดูก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ